คนเชื่อกูแบบโอ้ย
คำพูดมึงไม่มีน้ำหนักไง
กูคนตายกูทำไมจะไม่รู้
มึงยังบอกไม่รู้เลยว่าไอ้สีไหนอะแล้วที่มึงโดนฆ่าแล้วกูแต่กูเห็นไอ้แดงอยู่ใกล้ๆมึงไง
ไม่แต่ ตอนแรกกูเห็นหัวฉลามกูไม่แน่ใจว่าสีแดงก็แบบกูต้องรอดูชื่อไง
อ๋อเหี้ย กูได้เป็นอะไรก็ไม่รู้
โอ้กูเป็นลูกเรือรอบนี้กูไม่ใช่แน่นอน
กูเป็นหมอ
เออดีแล้วหมอ
เออ
รักษา
ถ้าเล่นกันสามคนต้องปิดเป็นความลับแต่ถ้าเล่นสองคนไม่ต้อง
กูอยู่ ใช่แต่ถ้าเป็นตัวแฝงกูจะไม่บอก
แต่แต่ เออถ้าเป็นตัวแฝงอะมันต้องบอก มึงก็เนียนๆไปอ่ะมึงก็เนียนๆไป
อะไร อ่ะ
ไอ้แก๊ปหมดเลย
มันสับสวิตช์ยังไงอ่ะ
เออไอ้แก๊ปไม่เป็นจริงๆเหรอ
สับสวิตช์ยังไงวะ
โอ้ยกดปุ่มกดกดตรงกลาง อ้าว อีกอีกปุ๊อีกอีกสวิตช์หนึ่งกดไม่ได้ไอ้ห่าเอ้ยไว้แช่ไปอ้าว
ได้แล้วเนี่ยกูเปิดให้แล้ว
อ้าว ไอ้เฟส Wi-Fi นี่ไง quest
เอาดิ
สับยังไงเนี่ย ทีเนี้ยไม่รู้สับ Wi-Fi ไม่เป็น
ยังไงวะไม่รู้เหมือนกันวะ
อ้าวเรียบร้อยละ
เนี่ย quest แบบงงๆเฮีย
เอ้ย
อ๋อ
อ้าว เอ้ยที่น่ากลัว อย่าไปอยู่ใกล้กูดิสีม่วง
ไปไม่ได้
ตายวะ
อะไรวะ อ๋อกูเห็นแล้ว กำลังทำ quest อยู่เพื่อน
เอ้ยสีเขียวอะ
ไม่ได้อ๋อ
เอาแล้วไงเอาแล้วสีแดงแน่นอนเลย
โอเคสำเร็จหนึ่ง quest ละ เครื่องปรับอุณหภูมิ
ไปจะหนีกูดิไอ้เฮียแก๊ป กูเสียว
เอ้ยทำไมกูเข้าห้องนี้ไม่ได้วะ
เอาห้องล็อกอีก
กูจะทำอ้าว
เจอพอดี
รายงานส่งสีน้ำตาล
แล้วใครอะใครที่อยู่ข้างในอะ <laughs> กูว่ามันน่ะ
ใครอ่ะ
ถ้ามันบอกว่าเจอศพในนั้นก็แสดงว่าเป็นมันอะ มันอยู่ข้างในอะ ไอคนดีมีน้ำใจอะ
อี
กูขอโวยไอ้เหี้ยคนดีมีนะ
อีสีสีแดง
กูเชื่อว่ามันเป็นมันเออสีแดง
แดง
<coughs> มันไม่ให้คำตอบไงคือมันไม่ให้คำตอบไง เลยน่าสงสัย
อืม
ดูดิ
ใช่
อ่ะ เออโอ้โหแม่งเอ้ย ไม่โดน
ไม่โดนแต่ต้องระวังไว้ก่อน
เออระวังแล้ว
รอกดเลยครับผม
มึงตัวไหนวะ
สิบวิเก้าวิ เจ็ด มึงว่าสีแดงใช่ไหม
เรียกว่าสีแดง เอ้ยยืนยืนแช่เลย มึงก็บอกไปแดง มึงก็บอกพิมพ์ไป มาจูทำไม
สีแดง
ไอ้แกมึงกูว่ามึงโดนทีบออกอ่ะ
ไม่รู้เดี๋ยวก็รู้
ก็ดูอาจจะเป็นมึงก็ได้ไอ้เหี้ยเพราะมันหัวร้อนไง
อ่ะเดี๋ยวก็รู้
เราดู อื้อหือเชื่อเถอะ ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะรอดูก่อน
ถ้าไม่ใช่กูโดนหัวร้อนนะเนี่ย
อีใช่ด้วยไอ้ไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่เฉย ใช่เฉยไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันไม่ได้ไม่ชูนิ้วกะชูชูนิ้วไง
เล็ก
กู
เล็กตัวเล็กตัว
กูสันนิษฐานถูกด้วยไง
เป็นโมริโคโกโร่
เอาละเหลือไอ้ตัวเดียวละ เดี๋ยวถ้ากูตายเดี๋ยวกูบอก มึงก็บอกไปผมมีสายจบ
อืม
กูจะเป็นคนล่อได้ใครตายอืมนะ
เครื่องปรับอากาศอีกหนึ่งรอบอยู่ไหนวะเครื่องปรับอากาศตัวหนึ่งอะ อืม
<coughs>
ห้องอะไรกูเปิดได้หมด
เกมจะจบไวเพราะมีสาย
เออดิ
<laughs> เราไม่ต้องกลัว
วาวน้ำ ห้องไหนวะวาวน้ำ โอ้ยมันเปิดเฟสใหญ่อีกแล้ว
เอาละไง
จะวิ่งไปทางนี้อี
โอเค นิวเคลียร์ ใครเจอศพก็รีบๆไวๆนะ
ห้องนู้นเหรอ
อ้าวไอ้เหี้ยผิดผิด
เฮ้ย
ไหนวะ มุมอยู่ไหน
นี่นี่ อ้าว
เรียบร้อยละ
กูวิ่งตามลูกศร quest กูกัน
อืมวิ่งตามลูกศรเพื่อจะได้จบจบ โอเค quest จบไปหนึ่งเฮ้ย ดูดาวด้วย ดาวไหนวะ
ทำไงอะสถานะเสียหายแล้วกูต้องซ่อมยังไงเนี่ย
โอเค สแกนตัวเอง ยังไม่มีใครตายใช่ไหม เมื่อไหร่จะเจอศพเนี้ยโอ้ต้องฆ่ากันแล้วแหละ เวลานานแล้วนะ จริงไหม เออ มึงอยู่กับกูนี่หว่า เอาแล้วไง อ่า
เฮ้ย
ตายกี่ตัวแล้ววะ
อีก
อ๋อ ดีไปที่ตัวเดียว
สีม่วงตาย
กูจะเชื่อดีไหมเนี่ย
ใครวะ
ใครวะ
สีเขียวปะ
<coughs> ตานี้หมออย่าเพิ่งกดรายงานศพนะรอหมอชุบก่อน ไม่ใช่สีเขียว
อืมอืมอืมสีอะไรวะ
กูบอกว่าเจอศพที่ไหน สีส้มจะมีอะไรจะถาม
อ่า อ๋อสีส้มใช่ไหมอ่ะลองดูเชื่อมันดู
กูลองเชื่อดูแล้ว ไม่มีอะไร
ถ้าไม่ใช่เป็นตัวมันเอง
ไม่มีอะไรจะเสียเพราะจ็อกเกอร์มี เอ้ยไม่ใช่เพราะ impostor มีอยู่ตัวเดียว เราได้เปรียบเพราะจำนวนเราเยอะกว่า
อืม ใช่
อ่าไอ้ห้าอีกสองคน ไม่โหวตสักที
ไอ้สองคนน่าสงสัยไหม
I see you <laughs> จับตามอง ลองเชื่อ สีส้ม
จ๋อม
ใช่
อืม
ใช่จริงด้วย
ชนะที
Perfect ใคร เอ็ม วี พี ก็ไม่รู้
ใครวะ เสื้อสีฟ้า
ไม่ใช่กูแล้วกัน
เปิดกล่องกัน
ไอ้